สวัสดีค่ะ โครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนลพบุรีปากน้ำโพ สัญญาที่ 2 ท่าแคปากน้ำโพ จะเริ่มต้นที่บริเวณสถานีท่าแคจังหวัดลพบุรี โดยก่อสร้างตามแนวทางรถไฟเดิม และสิ้นสุดบริเวณสถานีปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ระยะทางประมาณ 116 กิโลเมตร
เดี๋ยวจะพาไปดูสุดปลายรางกันนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะไป เดินไปทางนี้นะคะ ประมาณ 20 เมตรค่ะ ก็จะถึงสุดปลายรางแล้วค่ะ
อุ้ย 200 เมตรนะคะ สุดปลายรางตรงนี้ก็อยู่เลยจากสถานีรถไฟปากน้ำโพเนี่ยประมาณ 1,500 เมตรค่ะ
นี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพนะคะ
บริเวณปลายรางเนี่ยก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีแป้นปะทะและกองหินไว้กันรถหลุดออกไปค่ะ รางคู่ใหม่นี้เป็นรางมาตรฐานขนาด 100 ปอนด์ค่ะ รองรับรถจักรที่มีน้ำหนักกดเผาได้ 20 ตัน หรือรถจักร CSR U20 ด้วยค่ะ ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ลงหินและอัดหินนะคะ ว้าว หมอนปูนรองรางเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ เขียนว่า SRT 54E1 ส่วนตัวรางก็มีตัวอักษรอยู่ด้วยนะคะ เขียนว่า R2601954E1 SRT ก็ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะคะ จากปลายรางหรือจุดสิ้นสุดของโครงการรถไฟทางคู่นี้ เราจะพาเดินย้อนกลับไปยังสถานีรถไฟปากน้ำโพค่ะ รางที่ยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็จะมีสนิมเกาะแล้วนะคะ แต่เมื่อเปิดใช้งานแล้วสนิมที่เกาะเนี่ยก็จะจางหายไปเอง เพราะว่าขณะที่รถไฟวิ่งผ่านเนี่ยก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนทำให้สนิมหลุดออกไปเองค่ะ
นี่ก็จะเป็นหัวตะเข้นะคะ นี่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ลักษณะนะคะนี่จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นประแจนะคะ ที่รถเนี่ยวิ่งมาจากทางคู่ค่ะ และจะเลี้ยวเข้าไปในทางเดี่ยวค่ะ สะพานรถไฟทางคู่เนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตทั้งหมดเลยนะคะ และในส่วนของสะพานเก่าเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเช่นเดิมค่ะ
ทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นว่าฝั่งไหนเป็นทางเก่าและทางใหม่นะคะ ด้านหน้าที่เห็นไกลๆนู่นเลยอ่ะเป็นสะพานดุสิตาภูมิค่ะ สะพานดุสิตาภูมิเนี่ยก็จะยาวข้ามแม่น้ำและข้ามทางรถไฟค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อถนนเส้นบึงบรเพชรไปยังเมืองนครสวรรค์ เส้นทางรถไฟทางคู่ที่ปากน้ำโพเนี้ยก็จะขนานไปกับแม่น้ำน่านค่ะ เมื่อในอดีตก่อนที่จะมีถนนและสะพานเดชาติวงศ์เนี่ยสถานีรถไฟปากน้ำโพมีความเจริญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางไปยังเมืองนครสวรรค์จะต้องมารถไฟและลงที่สถานีนี้ และต่อเรือที่หลังสถานีค่ะล่องเรือผ่านต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามฟากไปยังเมืองนครสวรรค์ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นย่านสถานีรถไฟปากน้ำโพ เดิมทีเนี่ยในย่านนี้ก็จะมี 6 ชานชาลาด้วยกันนะคะ พอมีรถไฟทางคู่เข้ามา ก็เพิ่มอีก 2 ชานชาลา รวมเป็น 8 ชานชาลาค่ะ ในมุมสูงนี้ก็จะเห็นว่ามีสะพานลอยข้ามทางรถไฟอยู่ด้วยนะคะ และด้านหน้าเราก็จะเห็นว่ามีการหล่อเสาเพื่อรองรับชานชาลาสูงอีกด้วยค่ะ ส่วนตัวอาคารสถานีปากน้ำโพหลังเก่าก็ได้ถูกรื้อถอนออกไปหมดแล้วนะคะ และก่อสร้างอาคารสถานีปากน้ำโพหลังใหม่ขึ้นมาแทนที่ อาคารสถานีหลังใหม่ก็กำลังก่อสร้างอยู่ และอีกไม่นานคงใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ในย่านสถานีปากน้ำโพเนี่ยก็จะมีตู้สินค้าจอดอยู่เยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งรถตย บตย บทก ใกล้ๆกันก็จะเป็นแขวงรถพ่วงปากน้ำโพค่ะ ซึ่งจะเป็นโรงรถไว้ซ่อมรถจักร รถพ่วง รวมทั้งเป็นที่ทำการของพนักงานฝ่ายช่างกลแขวงปากน้ำโพอีกด้วยค่ะ แขวงรถพ่วงปากน้ำโพนี้ก็จะอยู่คู่กับสถานีรถไฟปากน้ำโพมาเนิ่นนานเลยค่ะ เอ๊ะ แอบเห็นคุณปู่ GE จอดอยู่บนวงเวียนกลับรถด้วยค่ะ เป็นคุณปู่ GE หมายเลข 4023 ส่วนทางคู่ใหม่ก็วางหมอนและรางเสร็จแล้ว เหลือก็แต่รอหินมาลงและอัดหินก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ทางคู่ใหม่ก็จะมาอยู่ฝั่งตะวันออกของทางเก่านะคะ แล้วก็จะขนานยาวกันไป แผนงานทางคู่จะแล้วเสร็จทันในปีพ.ศ. 2566 นี้ จะทันไหมรอติดตามกันต่อไปค่ะ